มันเป็นการออกอากาศทำให้ ผู้ที่เป็นเจ้าของอ่ะ ไม่พอใจนะคะ เกิดที่ไหนเหรอคะอ๋อที่มหาสารคามค่ะ บ้านข่อยอยู่สารคาม <laughs> ข่อยเป็นคนบ้านนอกอยู่มหาสารคาม คนเมืองมหา <laughs> แล้วคุณสุภาพรอยู่ไหนคะ ขอบคุณสามล้านดวงตาค่ะสามล้านคู่ดวงตาค่ะที่กำลังชมอยู่ แต่ตอนนี้ยายสาวมาทำธุระหน้าที่ให้ลูกอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ อ่า อ่าคุณสุภาพรเป็นคนไทยอีสานไหม อ่า คนอีสานเรานั่นแหละชาวนาเยอะชาวนาก็จะเยอะในพื้นที่บ้านของยายสาวก็จะเป็นชาวนาหมดนะคะเป็นเกษตรกรหมดเลยเท่าที่เกิดมาแล้วรู้นะคะ อ่า บ้านนอกคอกนาเนาะก็จะชนบทไทยเราก็จะมีอาชีพเป็นเกษตรกรส่วนใหญ่นะคะพอเติบโตมาพ่อแม่เราก็ มี วิสัยทัศน์นะคะส่งลูกส่งเต้าไปเรียนค่ะลูกเต้าก็จะ ไป เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่า ไปยกระดับ ยกระดับพ่อระดับแม่ขึ้นมาว่ามีลูกมีเต้า ได้เรียนหนังสือหนังหาเป็นครูบาอาจารย์เป็น นู่นนี่นั่นค่ะขึ้นมานะชาวบ้านเราก็มีวิสัยทัศน์ พ่อเราเองก็มีวิสัยทัศน์เหมือนกันนะ <laughs> ช่วงนั้นเนาะเออไม่กี่คนนะคะในรุ่นยายที่ไปเรียน อ่า อืมโอ้ลำบากพอสมควรนะไปเรียนไม่ใช่ว่าสบาย เนาะในสมัยนู้นเนาะเดินเอาไง <laughs> คุณสุภาพรคะ ค่ะ พวกเรา เรานี่แหละ เรานี่แหละ อยู่ ที่ชนบทมาแล้วก็มาเจอ สภาพที่เป็นในเมือง ความภูมิใจของเราที่เห็นทั้งบ้านนอกและในเมือง มันเป็นเรื่องที่ เรามีความได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่ง เพราะว่าเราเห็นทั้งสองอย่างไงคะ อ่าผ่านทั้งสองอย่างมา แต่คนอยู่ในเมือง ไม่เห็นบ้านนอกเลย อ่า ค่ะ คนในเมืองไม่เห็นบ้านนอกเลย เราก็เลยภูมิใจไง <laughs> อ๋อนึกว่าภูมิใจที่เห็นต่างประเทศใช่ไหมคะก็ภูมิใจแค่นี้แหละ <laughs> ภูมิใจแค่ว่าอยู่บ้านนอกเห็นสภาพบ้านนอกชนบทแล้วมาอยู่ในเมืองก็เห็นในเมือง <laughs> แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ต่างประเทศนั่นก็เป็นเรื่องอีกของผู้คนอีกส่วนหนึ่ง เนาะ ตอนนี้เราเอาชีวิตของเรา ให้อยู่ใน แค่บ้านนอกกับในเมืองนี้ก่อนส่วนต่างประเทศมีบุญวาสนาก็คงได้ไป ค่ะ ออกมาจากด้านในแล้วค่ะ เป็นเวลาเที่ยงค่ะ เป็นเวลาจะเที่ยงเราจะต้องเข้าไปบ้านแล้วไปทานข้าวค่ะ ขยะจากการก่อสร้างค่ะเต็มเลย อืม ก่อสร้างเสร็จก็ต้องมีการเก็บออก อุ๊บ อ้าย ช่วงนี้เรามาอยู่ด้านหน้า ซึ่ง เอ่อ การ จะพากันกลับบ้านแล้วนะคะ พากันกลับบ้านไปทานอาหาร อ่า ขี้วัวเริ่มจะแห้งแล้ว <laughs> มีคนเอาขี้วัวมาขายค่ะวันนั้นคุณสุภาพร อ่า ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สี่ล้านคู่ดวงตาที่กำลังรับชม ค่ะ สี่ล้านดวงตา สี่ล้านคู่ดวงตาที่กำลังรับชม เนี่ยค่ะ ทางที่เราทำเสร็จแล้ว ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ มันเป็นเวลาที่ยายสาวจะต้อง เอ่อ ขึ้นรถกลับบ้านค่ะ ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกล้านทุกคู่ ทุกล้านดวงตาทุกคู่นะคะ เอ่อ ให้มีความสุขค่ะ แล้วค่อยพบกันในช่วง อ่า บ่ายนะคะ ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ตาเริ่มที่จะจอดรถรอแล้วค่ะ บ๊ายบาย.